สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ ก้าวสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยพระคุณ วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในกาลาเทียต่อนะครับ ก็เป็นตอนที่ สิบเอ็ด หรือ อี พี สิบเอ็ด แล้ว เรามาถึงกาลาเทียบทที่สี่ ผมจะสรุปเรื่องราวดังนี้นะครับ ในจดหมายฝากถึงชาวกาลาเทียบทที่สี่ ข้อ หนึ่งถึงยี่สิบ นี้ ท่านเปาโลก็เขียนต่อโดยเปรียบเทียบว่า ก่อนที่พวกเราจะมาเชื่อพระเยซู แม้ว่าเราจะเป็นทายาทแห่งพระสัญญา แต่เราก็ยังอยู่ในฐานะเหมือนทาส เพราะยังอยู่ภายใต้กฎและระบบของศาสนานะครับ แต่ในข้อสี่ท่านเปาโลกล่าวว่า เมื่อเวลาที่กำหนดมาถึง พระเจ้าก็ได้ส่งพระเยซูมาเกิดในโลก เพื่อไถ่เราออกจากการเป็นทาสของกฎบัญญัติและศาสนา ทำให้เราได้รับสภาพใหม่คือ จากทาสมาเป็นลูก แล้วก็มาเป็นทายาทผู้รับมรดกนะครับ ในข้อหกถึงเจ็ดท่านเปาโลกล่าวว่า พระเจ้าส่งพระวิญญาณของพระบุตรมาในจิตใจของเรา เพื่อร้องว่า อับบา อับบา หรือพ่อจ๋า พี่น้องที่รักคำว่าพระวิญญาณของพระบุตรก็คือพระวิญญาณของพระเยซู พระเจ้าได้ส่งเข้ามาอยู่ในจิตใจของเราก็หมายถึงพระวิญญาณของพระเยซู ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองเข้ามาอยู่ในตัวเราแล้วนะครับ เพื่อเราจะร้องเรียกพระบิดาว่าอับบา อับบา หรือพ่อจ๋า ดังนั้นท่านจึงไม่ใช่ทาสอีกต่อไป แต่เป็นลูก และถ้าเป็นลูกท่านก็เป็นทายาท นี่คือเปาโลกล่าวต่อนะครับ มันเป็นพระคุณซ้อนพระคุณ ไม่ใช่ด้วยผลงานของตัวเราเอง แต่ว่าเป็นของขวัญยอดเยี่ยมจากพระเจ้านะครับ คุณเคยได้รับของขวัญไหมครับ ของขวัญคุณได้รับโดยที่ผู้ให้ของขวัญแก่คุณเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคุณเลย จริงไหมครับ แต่ว่าถ้าใช้คำว่ารางวัล รางวัลเนี่ยมันเปรียบเสมือนคุณจะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อจะได้รับอะไรบางอย่าง จริงไหมครับ แต่ว่าท่านเปาโลกล่าวว่าพระเจ้าส่งพระวิญญาณของพระบุตรเข้ามาในจิตใจของเรา อันนี้เอ่อเป็นของขวัญนะครับ ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเรา เพื่ออะไร ก็เพื่อจะทำให้เราเรียกพระองค์ว่าพ่อจ๋าไงล่ะครับ ในข้อ แปดถึงสิบเอ็ด ท่านเปาโลกล่าวต่อด้วยความเศร้าใจว่า พวกคุณชาวกาลาเทียที่เคยได้รับพระคุณอย่างเต็มล้น แต่ตอนนี้คุณกลับจะหันย้อนกลับไปสู่การยึดถือกฎของศาสนาซะอีก เช่น กฎของวันของเดือนฤดูปี หรือเทศกาลและพิธีกรรมต่างๆ เหมือนกับคนที่เคยได้รับอิสรภาพแล้ว แต่กลับยอมเอาโซ่ตรวนมาใส่ตัวเองอีกครั้ง แล้วท่านเปาโลก็พูดด้วยน้ำเสียงเศร้าเสียใจสุดๆว่า ข้าพเจ้ากลัวว่าข้าพเจ้าคงจะเหนื่อยเปล่ากับพวกคุณซะแล้ว จากนั้นในข้อ สิบสองถึงสิบหก ท่านเปาโลก็กล่าวต่อว่า เอ่อ พวกคุณได้หวนระลึกถึงวันที่ ผมเดินทางรอบแรกไปพบกับพวกคุณแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐแก่พวกคุณทั่วแคว้นกาลาเทีย แม้ขณะนั้นผมเองจะเจ็บป่วยเหนื่อยยากลำบาก แต่พวกคุณก็ต้อนรับข่าวประเสริฐด้วยใจรักเป็นอย่างมาก แต่ว่า ทำไมตอนนี้เปลี่ยนไปซะแล้ว เพราะตอนนี้ ผม เอ่อมาตอกย้ำความจริงเรื่องข่าวประเสริฐแท้ที่ตรงกันข้ามกับระบบศาสนา พวกคุณกลับไม่อยากจะฟัง ในข้อ สิบหก เปาโลก็ตั้งคำถามกับชาวกาลาเทียว่า ผมกลายมาเป็นศัตรูของพวกคุณ เพราะผมพูดความจริงแก่พวกคุณหรือ พี่น้องที่รักครับ นี่เป็นเสียงสะท้อนของหัวใจผู้นำฝ่ายวิญญาณที่เจ็บปวดลึกเลยนะครับ เมื่อเห็นลูกหลานฝ่ายวิญญาณหลงหายไป และในข้อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ท่านเปาโลก็พูดถึงคนสอนเทียมเท็จนะครับ ที่พยายามจะเอาอกเอาใจชาวกาลาเทียล่อลวงให้พวกเขาหลงกลับไปอยู่ในระบบของศาสนาที่คุ้นเคยซะอีก เปาโลจึงเขียนจดหมายฝากฉบับนี้ด้วยหัวใจของคนเป็นพ่อฝ่ายวิญญาณ เขาบอกว่า ผมต้องทนทุกข์เหมือนกับการเจ็บท้องคลอดจนกว่าพระคริสต์จะปรากฏในชีวิตของพวกคุณ สรุปภาพรวมของการเฝ้าเดี่ยวบทนี้ในข้อ หนึ่งถึงยี่สิบ ก็คือ ท่านเปาโลไม่ได้อยากจะให้คนที่เป็นคริสเตียนประพฤติเคร่งประพฤติดีตามระบบศาสนา คือการเป็นคนประพฤติดีประพฤติประพฤติชอบมันก็ดีนะครับ แต่ไม่ใช่ เคร่งไปตามระบบศาสนา แต่เขาอยากจะเห็นคริสเตียนในแคว้นกาลาเทีย รู้จักพระเจ้าอย่างใกล้ชิดสนิทสนม และเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆ ด้วยความสัมพันธ์ลึกซึ้งไม่ใช่ด้วยการเคร่งกฎนะครับ พระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาเป็นทาสที่หวาดกลัวธรรมบัญญัติ แต่ทรงเรียกเราให้เป็นลูกที่กล้าร้องเรียกพระองค์ว่าอับบาหรือพ่อจ๋า ถ้าพระคุณของพระเจ้าสำหรับคุณ ยังไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานความสัมพันธ์สนิทสนมต่อกัน ก็แปลว่าคุณยังเข้าใจข่าวข่าวประเสริฐไม่ลึกซึ้งพอนะครับ เรื่องตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาพิเศษอะไร ที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม เรมาที่ผมได้รับก็คือ มีคำว่าอับบา ซึ่งแปลว่าพ่อจ๋าก็เด้งขึ้นมาจากหนังสือคัมภีร์ไบเบิลนะครับ คือตอนนี้คุณและผมไม่ได้เป็นแค่ทาสผู้รับใช้พระเจ้าแล้ว แต่ว่าเราเป็นลูกสุดที่รักของพระเจ้าแล้วนะครับ ดังที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ในข้อหกว่า พระเจ้าส่งพระวิญญาณของพระบุตรเข้ามาในจิตใจของพวกเราเพื่อร้องว่าอับบา พ่อจ๋า เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็คือเรมาที่เปลี่ยนหัวใจเย็นชาด้วยกฎและระบบศาสนาของพวกเราให้กลายมาเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นนะครับ ไม่ใช่ความเชื่อแบบศาสนา แต่เป็นความเชื่อของการได้เป็นลูกแท้ๆที่มั่นใจในความรักของพระบิดา การย้อนกลับไปยึดกฎศาสนา มันก็เหมือนกับการใส่โซ่ตรวนให้ตัวเองอีกครั้ง พี่น้องที่รักเมื่อผมมาเป็นคริสเตียนผม ก็เคยตกอยู่ใต้คำสอนของการเป็นทาสพระเจ้า แม้จะเปลี่ยนโบสถ์หลายแห่งเพราะว่าผมย้ายบ้านบ่อย แต่ขอพูดตรงๆว่าทุกๆโบสถ์ที่ผมเติบโตมา ก็ยังเต็มไปด้วยวิญญาณศาสนานะครับ ไม่ได้เต็มไปด้วยวิญญาณของพระเจ้า บางโบสถ์ศิษยาภิบาลอธิษฐานในที่ประชุม โดยเรียกตัวเองว่า ทาสของพระองค์ คือเขาเรียกตัวเองในขณะอธิษฐานว่าทาสของพระองค์นะครับ แทนที่เขาจะเรียกตัวเองว่า ลูก และบางโบสถ์ก็ถูกบังคับให้ท่องบัญญัติสิบประการของโมเสส ทุกครั้งที่ประชุมวันอาทิตย์ก็จะต้องท่องบัญญัติสิบประการนะครับ คือมันเป็นกฎเหมือนกับท่องกฎอย่างนั้นแหละครับ บางโบสถ์ก็เคร่งเครียดกับการประกาศ หาสมาชิกเข้าโบสถ์ให้ได้มากที่สุด เพื่อจะได้ ตามเป้านะครับ คล้ายๆเซลแมนจะต้องทำยอดขายให้ได้ตามเป้ายอดขาย นี่ก็คือบรรยากาศของการเป็นทาสนะครับ คือเป็นทาสของบัญญัติและระบบศาสนา การเป็นทาสคือจะต้องทำอะไรบางอย่างแลกเปลี่ยนจริงไหมครับ คือจะต้องทำนั่นทำนี่แล้วจึงจะได้รับรางวัล โดยไม่ได้มีความสัมพันธ์สนิทสนมลึกซึ้ง กับพระเจ้าแบบพระบิดาเลย มันอาจจะมีสาเหตุมาจากผู้นำคริสตจักรเองก็ไม่ค่อยจะเข้าใจความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้า เพราะไม่ค่อยจะเฝ้าเดี่ยวพัฒนาความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็เลยไม่ได้ฝึกฟังพระสุรเสียง แล้วก็ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ จึงทำให้เขาดำเนินชีวิตตามตัวอักษรไบเบิลเท่านั้น แล้วก็ถ่ายทอดสปิริตของการเป็นทาสของระบบศาสนาไปสู่สมาชิกด้วย แทนที่จะมีวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ในตัวก็เลยกลายเป็นมีวิญญาณศาสนาอยู่ในตัวตลอด พี่น้องที่รักครับ ความสัมพันธ์ฝ่ายวิญญาณกับพระเจ้า มันไม่ได้วัดจากผลงาน หรือผลของการพยายามทำให้ได้ตามเป้านะครับ แต่วัดจากการที่ชีวิตภายในของเราสะท้อนพระคริสต์โดย ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเราต่างหากละครับ เหมือนที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ในข้อสิบเก้าว่า ลูกทั้งหลายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทนทุกข์อีกครั้ง เหมือนหญิงเจ็บท้องคลอด จนกว่าพระคริสต์จะปรากฏในท่าน เห็นไหมครับพี่น้อง ท่านเปาโลกล่าวว่าจนกว่าพระคริสต์จะปรากฏในท่าน ไม่ได้กล่าวว่าจนกว่าพวกท่านจะทำตามกฎบัญญัติของศาสนาได้อย่างครบถ้วน เพอร์เฟกต์ เห็นไหมครับ เขากล่าวว่าจนกว่าพระคริสต์จะปรากฏในท่าน ตรงนี้หมายถึงอะไร ตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงสองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปดที่กล่าวว่า แต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว และมองดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายของพระองค์ โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับไป เหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ ความหมายก็คือพระเจ้ากำลังหล่อหลอมให้พระคริสต์เป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อยในชีวิตคริสเตียนเราทุกวันนะครับ คือไม่ใช่แค่การเชื่อด้วยความรู้ท่วมหัว แต่เป็นการมีพระลักษณะของพระเยซูอยู่ในใจเรา ในวิถีชีวิตของเราและในการตอบสนองต่อผู้อื่นของเรานะครับ ถ้าความเชื่อของคุณยังจะต้องพึ่งพาคำชื่นชมจากมนุษย์ หรือจากระบบศาสนาเพื่อคุณจะได้มั่นใจในตัวเอง นั่นก็แปลว่าใจของคุณยังไม่เป็นอิสระจริงๆ ยังเป็นทาสอยู่นะครับ ข่าวประเสริฐแท้มักจะไม่เอาอกเอาใจความอยากของเนื้อหนัง แต่จะมาปลดปล่อยเราจากการพึ่งสิ่งอื่น นอกจากพระคุณพระเจ้าด้วยความสัมพันธ์กับพระองค์นะครับ การเป็นลูกของพระเจ้าคือการรู้จักพระองค์ ไม่ใช่แค่รู้เรื่องพระองค์นะครับ ดังที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ในข้อเก้าว่า บัดนี้เมื่อพวกท่านรู้จักพระเจ้า หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ท่านถูกพระเจ้ารู้จักแล้ว เห็นไหมครับพี่น้อง มันไม่ใช่แค่เรารู้จักพระเจ้านะครับ แต่สำคัญกว่านั้นคือ พระเจ้ารู้จักเรา มันเป็นการรู้จักที่สนิทสนมลึกซึ้งและสัมพันธ์ต่อกันอย่างจริงๆ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงนำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่พระเยซูกล่าวว่า หลายคนจะพูดกับเราในวันนั้นว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์เจ้าข้า พวกข้าพระองค์เผยพระวจนะในพระนามของพระองค์ ขับผีในพระนามของพระองค์ รักษาโรคและทำการอัศจรรย์มากมายมิใช่หรือ เมื่อนั้นเราจะบอกเขาอย่างตรงไปตรงมาว่า เราไม่รู้จักเจ้าเลย เจ้าคนทำชั่ว จงไปให้พ้น เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้มันก็ชัดเลยนะครับว่ากุญแจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่การพยายามทำนั่นทำนี่ทำแต้ม เพื่อพระเจ้าจะได้พอใจหรือจะได้รักคุณ แต่กุญแจสำคัญมันอยู่ที่การเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระเจ้า โดยทางพระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ในตัวคุณและผมต่างหากแล้วครับ พระเจ้าไม่ได้ยอมรับเราที่ผลงานหรือการทำได้ตามเป้านะครับ แต่พระองค์ยอมรับเราเมื่อเรารู้จักพระองค์ และพระองค์ก็รู้จักเรา ไม่ใช่เพียงการได้รู้จักในสมองด้วยการอ่านคัมภีร์ไบเบิลเท่านั้น แต่ต้องรู้จักลึกซึ้งในระดับจิตวิญญาณด้วยนะครับ การเฝ้าเดี่ยวแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายถึงการพูดคุยสื่อสารสองทางกับพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ และดำเนินชีวิตตามเสียงของพระองค์นั้น แบบนี้จึงจะเรียกว่ารู้จักและรู้ใจสนิทสนมกับพระองค์นะครับ สำหรับคนที่เอาแต่เคร่งครัดทำตามกฎบัญญัติโดยไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนี้ ถึงแม้เขาจะมีของประทานเผยพระวจนะได้ ขับผีได้ รักษาโรคได้ ทำการอัศจรรย์ได้ แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ยินเสียงพระวิญญาณ และไม่ได้ทำตามเสียงของพระวิญญาณ พระเยซูก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า เราไม่รู้จักเจ้าเลย จงไปให้พ้น แต่เพื่อให้สมดุล ตรงนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเมื่อเป็นคริสเตียนแล้ว ก็ไม่ต้องทำนั่นทำนี่ตามคำสอนของคริสตจักรนะครับ คือพวกเราก็ยังคงจะต้องทำอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ทำเพื่อจะได้รับการยอมรับ เพื่อจะได้คะแนนหรือได้รางวัล แต่ว่าเพราะเรารู้จักรู้ใจพระองค์แล้วต่างหาก ดังนั้นเราจึงทำ ความหมายก็คือสิ่งที่เราพยายามทำไม่ได้มาจากการถูกควบคุมบังคับด้วยกฎศาสนานะครับ แต่ทุกการกระทำของเรานั้นเราทำเพราะมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมลึกซึ้งกับพระองค์โดยทางพระวิญญาณของพระองค์ที่ประทับอยู่ในตัวเราต่างหากนะครับ คือพี่น้องที่รักถ้าคริสตจักรคุณไม่ได้สอนวิธีเฝ้าเดี่ยว หรืออาจจะมีการสอนเฝ้าเดี่ยวแต่สอนผิดๆ คือสอนเฝ้าเดี่ยวแบบปราศจากการฝึกฟังพระสุรเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็เอาแต่หมกมุ่นกับการขับผีหรือรักษาโรค แต่ไม่เคยได้ยินเสียงของพระเจ้าในใจเลย ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็แย่แล้วล่ะครับ เพราะพระเยซูจะพูดกับคุณในวันนั้นว่า เราไม่รู้จักเจ้าเลย จงไปให้พ้น แม้คุณอาจจะนำคนมารับเชื่อเป็นร้อยเป็นพัน ก็ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ถ้าคุณไม่มีความสัมพันธ์สนิทสนมลึกซึ้งเป็นส่วนตัวกับพระองค์ ท่านเปาโลนำเราเข้ามาใกล้ชิดพระเจ้า โดยให้เราเรียกพระเจ้าว่าอับบาหรือพ่อจ๋า และเรียกตัวเราเองว่าลูก ไม่เรียกตัวเองว่าทาสของพระเจ้า ก็เพราะสาเหตุนี้นี่แหละครับ คือต้องการให้เรารู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราจะต้องสนิทสนมกับพระองค์ เหมือนลูกกับพ่อเลยทีเดียว ไม่ใช่แบบลูกน้องกับเจ้านาย หรือแบบทาสกับนายทาส คุณต้องมี mindset แบบนี้ติดตัวตลอด แล้วก็ฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณเลยนะครับ แล้วคุณจึงจะถือว่าบังเกิดใหม่จริงๆ คือหลุดพ้นจากพันธนาการของการเป็นทาสในระบบศาสนา และได้มาเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆ แต่ก็มีข้อควรระวังคือ ถ้าพ่อจริงๆทางโลกของคุณ ผิดเพี้ยนไปจากภาพของพระเจ้า เอ่อ มันก็จะทำให้คุณเข้าใจพระเจ้าบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนตามไปด้วยนะครับ ตัวอย่างภาพที่บิดเบี้ยวในใจก็ได้แก่ ถ้าพ่อคุณเป็นคนใจร้อน คุณก็จะมีแนวโน้มที่จะคิดว่าพระเจ้าก็จะใจร้อนด้วย หรือถ้าพ่อของคุณไม่ค่อยจะอยู่ด้วยกับคุณ คุณก็จะคิดว่าพระเจ้ามักจะทอดทิ้งคุณง่ายๆ หรือถ้าพ่อของคุณไม่เคยพูดคำว่ารักหรือแสดงความชื่นชมคุณเลย คุณก็มีแนวโน้มที่จะคิดว่าพระเจ้ายอมรับและรักคุณยากมาก หรือถ้าพ่อของคุณมักจะตีหรือลงโทษโดยไม่อธิบายอะไร คุณก็จะคิดว่าพระเจ้าเคร่งกฎระเบียบ และชอบลงโทษ หรือถ้าพ่อของคุณมักจะตามใจคุณไปทุกเรื่อง คือคุณโตมาแบบพ่อแม่โอและก็ตามใจทุกอย่าง คุณก็มีแนวโน้มจะคิดว่าพระเจ้าก็คือพ่อที่จะตามใจคุณทุกเรื่อง อธิษฐานขออะไร แม้จะไม่ใช่เรื่องดี ก็จะต้องตอบคุณเสมอ ถ้าไม่ตอบคุณ คุณก็จะร้องไห้งอแง พี่น้องที่รักคุณมีภาพของพระเจ้าเป็นแบบเดียวกับที่คุณมองพ่อทางโลกของคุณหรือเปล่า นี่คือตัวอย่างภาพความเข้าใจพ่อผิดเพี้ยนไปนะครับ แม้จะร้องว่าอับบาหรือพ่อจ๋าด้วยปากอย่างสนิทสนม แต่ว่าความสนิทสนมมันตั้งอยู่บนพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง จุดนี้ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าอับบาหรือพ่อจ๋าของเราเป็นคนอย่างไร คุณก็ต้องอ่านคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาใหม่บ่อยๆ แล้วก็อธิษฐานขอเรมาพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ พระเยซูก็ได้ยกคำอุปมาที่พูดถึงลักษณะของพระบิดาเอาไว้อยู่หลายแห่งในพันธสัญญาใหม่นะครับ เพราะว่าพระบิดาในสวรรค์ก็ไม่เหมือนพ่อคนไหนในโลกเลย พระองค์ไม่ใช่ภาพลักษณ์ของพ่อทางโลก ที่ดีที่สุด แต่พระองค์คือต้นฉบับแท้ของคำว่าพ่อที่ perfect ที่สุดนะครับ ให้คุณติดตามเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์ต่างๆของผมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จะค่อยๆ get ค่อยๆเข้าใจว่าพ่อในสวรรค์ของเราแท้จริงแล้วเป็นอย่างไร แล้วคุณจึงจะมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระองค์ได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ คำถามก็คือ ขณะนี้คุณใช้ชีวิตแบบลูกที่เป็นอิสระ หรือยังติดอยู่ในวิธีคิด mindset แบบทาสที่จะต้องทำดีเพื่อพยายามให้พระเจ้ารักและยอมรับคุณ คุณกลัวความไม่สมบูรณ์แบบไหม คุณยังคิดว่าพระเจ้าจะให้รางวัลด้วยการอวยพรคุณตามผลงานของคุณหรือเปล่า ทุกวันนี้คุณเรียกพระเจ้าว่าพ่อจ๋าด้วยความมั่นใจและสนิทสนมเหมือนลูกจริงๆ หรือยังรู้สึกห่างไกลและเกรงกลัว เหมือนกับคุณเป็นคนรับใช้ และพระองค์เป็นบอสเป็นเจ้านาย ลองทบทวนนะครับในอดีตที่ผ่านมา คุณเคยมีช่วงเวลาที่รักพระเจ้าด้วยหัวใจบริสุทธิ์ แบบ in love ตกหลุมรักพระเจ้า แต่ว่ามาถึงทุกวันนี้ จิตใจของคุณเย็นชาลงไปไหม คุณกลับหลงไปยึดกับระบบศาสนา เพื่อแสวงหาความมั่นใจในความรักของพระองค์ที่มีต่อคุณหรือเปล่า มันผิดเพี้ยนไปแบบชาวกาลาเทียหรือเปล่า ลองพิจารณาตัวเองนะครับว่า พระคริสต์ปรากฏในชีวิตคุณหรือยัง คุณสะท้อนอุปนิสัยและทัศนคติแบบพระเยซูคริสต์ออกมาให้ผู้คนได้เห็นหรือยัง ถ้ามีคนอยู่ใกล้ๆคุณ เขาจะเห็นพระลักษณะของพระเยซูจากการคิดพูดและทำและการใช้ชีวิตของคุณไหม ซึ่งเป็นธรรมชาติใหม่ของคุณ ที่เกิดจากการที่คุณสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ไม่ใช่จากการพยายามบังคับตัวเองให้เป็นแบบนั้น และทุกวันนี้คุณยอมให้พระเจ้าใช้ความเจ็บปวดหรือแรงกดดันจากปัญหา หรือใช้การรอคอยที่ล่าช้า เพื่อหล่อหลอมปั้นแต่ง อุปนิสัยและทัศนคติของคุณใหม่ให้เติบโตขึ้นในพระคุณพระเจ้าตามน้ำพระทัยของพระองค์แล้วหรือยัง หรือว่าคุณอยากจะให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายมากขึ้น โดยไม่ต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใดๆจากพระองค์ พี่น้องที่รักคำถามเหล่านี้ไม่ได้ทำให้คนมาตำหนิคนหรือทำให้คนฟ้องผิดในใจนะครับ แต่ก็เพื่อจะเปิดทางให้พระวิญญาณบริสุทธิ์จะพูดกับคุณอย่างลึกซึ้งจนชีวิตภายในของคุณได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ให้คุณใคร่ครวญและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ขอการเปิดเผยจากพระองค์ และเมื่อได้ยินเสียงของพระองค์แล้ว คุณจะตอบสนองอย่างไร ก็ร่วมสนุกกันโดยพิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในหัวข้อถัดไป เพื่อรับพระคุณอย่างเต็มเปี่ยมเต็มล้น และล้นหลั่งออกไปเป็นพรแก่คนอื่นได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ